สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่ สกลนครอยู่ค่ะยังไม่ได้กลับบ้านเดินเลาะอยู่ ข้างหลังนี้คือวัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ วันนี้จะพามาดูที่บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ อ่ะเดี๋ยว พระธาตุเชิงชุมค่ะ มาดูปราสาทก่อน มาดูปราสาทผึ้งกันนะคะหรือว่าบ้านเขาเอิ้นมาปราสาทผึ้งค่ะ เห็น เป็นบันไดขึ้นไปไหมคะ บันไดขึ้นไป ปราสาท ค่ะ บันไดขึ้นไปบนปราสาทนะคะ คล้ายๆคือยักษ์ โซ่หน้า เป็นการแกะสลัก ประเพณี สืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีเป็นการบอกเล่า เรื่องราวค่ะบอกเล่าเรื่องราวของ วัฒนธรรม ประเพณี สมัยก่อน อันนี้เป็นรูปทรง คล้ายๆกับปราสาทผึ้งสมัยโบราณค่ะ เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆค่ะ เข้ามาในวัดแล้วค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ
วิหารพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ ด้วยกำลังจิตกำลังใจที่ดีนะครับวันนี้นะครับไม่อยากท่านได้ละโอกาสดีๆงามๆนี้ไปเนอะก็อำนวยอวยพรให้ท่านอายุยืนหมื่นปีไม่มีหมองวันละผ่องโสภาสง่าสีนาสุขะนุ่ม
มาดูนี้ก็จะเป็น
กายรื่นชุ่มชื่นชีวีพละดีแข็งแรงมั่นทุกวันเอ่ย
ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ มีผ้าพื้นเมืองเยอะแยะเลย
สาธุในบุญในกุศลนะครับกราบขอบคุณหลายๆเด้อที่ตั้งจิตตั้งใจ
แถวนี้ค่ะ อยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ
ได้เดินทางมานะครับ มีโอกาสได้เดินทางมาและเรียนเชิญเลยนะครับชื่อเสียงเรียงนามได้เลยเด้อ
ผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ 100ค่ะ
ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมาได้ความสุขมาที่จะเป็นพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อองค์โต
เข็มขัดสวยนะคะ
นะครับด้วยกำลังจิตกำลังใจที่ดี
ระวังค่ะเข็มขัดสวยค่ะ
นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ถ้าเป็ หาได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับ
เข็มขัด โอ้โหนี่ชุดนี่สวยเลย สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นผ้าคามค่ะผ้าคาม ตอนนี้กำลังจะพาเดินไปที่ บ่อน้ำพญานาคค่ะ ขอพรองค์พญานาค อยู่ตรงนี้ค่ะ พญาสุวรรณนาคราชค่ะ บ่อตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ อยู่ที่พระธาตุค่ะพระธาตุเชิงชุม เห็น สาธุสาธุ เห็นไหมคะแสง บ่อน้ำพญานาคค่ะ พญาสุวรรณนาคราชค่ะ เป็นบ่อน้ำลอด เป็นบ่อน้ำโบราณค่ะ ตามประวัติ เห็นไหมคะ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่นะคะ ท่านเห็นอะไรหรือเปล่า สาธุสาธุ เมตตาให้เป็นผู้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ น้ำค่ะ เห็นอะไรไหม อ๋อพี่กัดอยู่ที่พระธาตุเชิงชุมค่ะมา ตอนนี้ยอดพระธาตุกำลัง บูรณะอยู่ค่ะ เป็นนาคราช พระศิวลี พุทธพระศิวลี บนท้องฟ้า ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของคุณครูผึ้ง อรอุมา แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ